วันนี้เราเก็บตกเบื้องหลังละครพราวมุกของคู่จิ้นเคมีแรงอย่างบัว Pon มาฝากแฟนคลับ ว่าแล้วก็ไม่รอช้าเราไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ
พี่พลเอาวงนู้นมา
วงเดิมน่ะมันได้
เต็มมือกูแล้วตอนเนี้ย
ไปเลย
ถอดเหลืออันเดียวเหลือนิ้วก้อยไว้
แล้วสวมแหวนที่ฉันเลือกเอง